ทุกคน เอาปลาสลิดมาจาก นครนายกนะคะ ไปถือศีลมาแล้วก็ทางผ่านเขามี ขายโลละ สองร้อยแปดสิบเองถูกมาเอาตัวเบลเลอร์เลยนะ เขาบอกว่าทอดอร่อยมากที่นั่น ก็เลยซื้อมาฝากนะคะ โอเคไป ขึ้นข้างบนกัน โอ้โห มีใครชอบกินปลาไหม ปลาเนี่ยกินจะได้ฉลาดนะคะน้องพริ้งกินน้อยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยฉลาด <laughs> ต้องกินเยอะๆนะ โอ้ย อากาศร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครชอบกินปลา <laughs> ส่วนใครไม่ชอบกินปลาก็กด ไปละ ไป
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めて。